สวัสดีครับเซเบียครับ Isuzu คลองสิบธัญบุรีครับ เดี๋ยววันนี้เซเบียจะพามารีวิวรถข้างหลังคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มสำหรับรุ่น MU-X สีแดงคันนี้นะครับ เดี๋ยวความสวยงามจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเซเบียจะพาไปรับชมด้านหลังกันได้เลยครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ MU-X สามจุดศูนย์ Elegance นะครับ สีแดงนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้มีการตกแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมอย่างแรกก่อนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เปลี่ยนฝากระโปรงนะครับ คาร์บอนเป็นของน้าน้ากระมวลการยางนะครับ เค เอ็ม Leasing นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ลูกค้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติ มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานเลยเป็น แอล อี ดี นะครับ สำหรับตัวล้อแม็กนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นลาย ที อี ก้านยกนะครับ สีสติ๊กเกอร์สีขาวนะรัดด้วยยางโตโยนะครับ ขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ลูกค้าใส่ตัวครอบ สีดำเพื่อความสวยงามไปเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับใส่โช้คคู่หน้าไปด้วยนะครับ Profender นะครับ Green Series ก็สวยงามนะครับ จบแต่เจ็บนะครับ ด้านข้างนะครับ ลูกค้าใส่เป็นตัวครอบกระจกคาร์บอนนะครับ ก็เพิ่มความสวยงามแล้วก็ดุดันไปอีกแบบนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ลูกค้ามีการแรปหลังคามานะครับแรปดำเห็นไหมครับ ความสวยงามก็จะแบบ เป็นดูดีไปอีกแบบหนึ่งแล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ลูกค้ามีการใส่ตัวครอบนะครับ คาร์บอนของร้านน้ากมลการยางเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความดุดันนะครับ จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ มีการใส่ชายล่างเหมือนกันครับลูกค้า ชายล่างเป็นของร้านน้ากมลเหมือนกันคาร์บอนนะครับ ด้านล่างนะครับมีการเปลี่ยนโช้คทั้งหมดเลยนะครับ เป็นโช้ค ของ Profender ทั้งสี่ต้นเลยนะครับ ก็คือ สวยแล้วก็จบครับ เข้าโค้งอะไรตัวนี้มีการ โหลดด้วยนะคันนี้โหลดหน้าหน้าหนึ่งหลังสองนะครับ ก็ ทำให้ไม่โยน ความสวยงามก็จะเป็นแบบ ตามรูปที่ลูกค้าเห็นเลยนะครับ ตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถทักมาคุยกับเซลเบียได้นะ หรือว่าอยากได้เป็น MU-X ตัวไหน หรือว่ากระบะตัวไหนก็สามารถทัก inbox มาคุยกับเซลเบียได้เนาะเซลเบียจัดให้ได้ทุกรุ่นนะครับ ทุกคำขอที่ลูกค้าต้องการอยากแต่งแบบไหนก็ ทักมาคุยกันนะครับกับ inbox หรือคอมเมนต์กันมาได้นะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเซเบียก็ขอฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้นิดหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก สอง นะครับเซเบีย หรือว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ Isuzu คลองสิบปทุมธานีเซลเบียนะครับ ช่องทาง TikTok นะพิมพ์คำว่าเบียร์กระบะซิ่งครับ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ครับลูกค้า พิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer นะครับ ก็จะขึ้นหน้า YouTube ให้ลูกค้าเลยเนาะหรือว่าจะเป็นช่องทาง Google นะครับ Isuzu คลองสิบธัญบุรีเซลเบียร์ครับ ก็เซเบียทำทุกๆช่องทางเลยแล้วกัน ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เซลเพื่อเป็นกำลังใจให้เซลเบียร์หน่อยแล้วกัน สำหรับวันนี้นะครับเซเบียก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็เซเบียก็สวัสดีครับ